ขอเสียงปรบมือให้กับเทรนเนอร์ของเราคุณโจณัฐเดชชัยประกรณ์วงศ์
เกาต์นะครับเป็นรากศัพท์จากภาษาละตินที่เรียกว่ากัตตานะครับที่แปลว่าหยดน้ำเมื่อหลายพันปีก่อนสันนิษฐานว่าโรคนี้เกิดจากสารพิษหยดเข้าไปอยู่ในข้อครับ อ๋อเรารู้ไหมถึงประวัติศาสตร์ของโรคเกาต์และปัจจุบันก็รู้ว่าถึงมารู้ว่าเป็นสารพิษจริงๆด้วยก็นั่นก็คือกรดที่ชื่อว่ากรดยูริกนั่นเอง นะครับที่จริงกรดยูริกเนี่ยไม่ได้เป็นสารพิษ ทันทีนะครับแต่มันเป็นพิษเมื่อมันมีปริมาณที่สูงมากในร่างกายของเรานะครับดังนั้นในอดีตนะครับโรคนี้นะครับถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ยุค ยุคโบราณเลยนะครับตั้งแต่ยุคโบราณโบราณนะครับตั้งแต่เอ่อยุค เอ่อกษัตริย์ทั้งหลายจะเป็นโรคนี้เยอะครับ เพราะอะไรอ่ะ กษัตริย์กินดีอยู่ดี
ดีอยู่ดี
กินดีอยู่ดีโรคนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับไม่ต้องเป็นโรคเอ่อไม่ต้องเป็นคนกินดีอยู่ดีก็เป็นโรคนี้ได้นะครับเพราะว่ามีมลพิษเยอะแล้วก็เดี๋ยวนี้อาหารการกินมันก็มันก็ส่งผลนะครับตรงนี้นี่คือเป็นโรคโบราณมีบันทึกไว้ตั้งแต่โบราณ สองสามพันปีก่อนทีเดียวนะครับอยากเป็นไหมครับโรคโบราณโบราณแบบนี้
ไม่
ไม่อยากเป็นนะครับดีเลยครับโรคเกาต์คืออะไรนะครับมันรู้จักกันได้มากขึ้นนะครับโรคเกาต์เกิดจากระดับกรดยูริกในเลือดสูงเกินถึงจุดอิ่มตัวครับปกติตอนเราสมัยเรียนมหาอ่ะไม่ใช่มหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะฮะเรียนตอนมัธยมมัธยมปลายเนี่ยเรามีวิชาอะไรครับเค เคมีนะครับเราก็เคยมีการทดลองใช่ไหมครับเรื่องของผลึกเรื่องของผลึก ก็เคี่ยวน้ำตาลมากๆก็กลายเป็นผลึก น้ำตาลเคี่ยว น้ำเกลือมากๆก็กลายเป็นผลึกเกลือนะครับอ่าดังนั้นเราจะทราบใช่ไหมครับว่าสสารต่างๆเนี่ยเมื่อละลายในน้ำได้เนี่ยแต่เราเลือดดึงน้ำออกจะกลายเป็นคริสตัลหรือเป็นผลึกนั่นเองนะครับดังนั้นตัวของเกานี่ก็คือเกิดผลึกที่เรียกว่าผลึกยูริกนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยอย่างตัวอย่างน้ำเชื่อมตกผลึกเป็นน้ำตาลหรือว่าน้ำเกลือตกผลึกเป็นเม็ดเกลือที่เราได้กินกันเนี่ยมันเป็นทฤษฎีเดียวกันนะครับและผลึกของยูริกนี้นะครับจะสมเอ่อเวลามันตกผลึกเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เป็นแบบเม็ดสวยๆนะครับมันจะเป็น เรียวแหลมเหมือนเป็นเข็มครับ ที่จะสะสมตามเนื้อเยื่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะข้อต่อคือยูยูริกเนี่ยมันจะมีที่ประจำของมันนั่นก็คือตามพวกข้อข้อข้อต่อต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างเช่นน้ำมันมีน้ำในข้อใช่ไหมครับยูริกมันก็จะไปอยู่กับน้ำในข้อผสมกันแล้วก็พอมันแห้งๆปุ๊บก็เป็นผลึกแหลมนะครับผลึกของยูริกหรือยูเรียเนี่ย จะรูปร่างเป็นแหลมๆเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็เมื่อถึง วันหนึ่งนะครับนี่นี่คือเปิดนี่คือเป็นเกาแล้วก็ผ่าแล้วก็เปิดออกมานี่คือยูริกเป็นก้อนเลยน่ากลัวไหม
โอ้
เคยเห็นไหมแบบนี้เคยเห็นไหม
เออทำไมทำไมมันชอบไปเป็นที่เท้าอ่ะเกา
มันเป็นในนั้นบวมขึ้นมาเหรอ
อ๋อเพราะว่า มันไหลมันเป็นที่ต่ำนะครับ
ลงที่ต่
แล้วมันไหลกลับขึ้นมาไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็จะค้างอยู่ข้างล่าง
ลงที่ต่ำ คือ
ำตกตะกอน
แล้ว คือจะเป็นที่เท้าเป็นอันดับต้นๆแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นที่เท้าเท่านั้นครับเป็นทุกข้อครับนิ้วก็เป็นได้ครับข้อเข่าข้อศอกแต่ว่าจะมีจุดที่เป็นบ่อยก็คือที่ขาก่อนเพราะว่าตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับกดมันก็ไปตกผลึกเรายืนนานๆเนี่ยนั่งนานๆนะครับแล้วก็ตัวของผลึกมันก็ลงไป ขังไว้แล้วก็ตกผลึกนะครับดังนั้น ก็เนี่ยคือเวลามันพอกกันเป็นเนี่ยเขาบอกว่า บางทีขูดมาเป็นช็อกเลยนะเพราะมันก็คือเป็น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 แร่เป็นเขาเรียกเป็นผลึกนะครับ อันนี้คือเขาเปิดให้ดูเนาะนะครับเป็นดีไหม ไม่น่าเป็นนะคือผมสังเกตนะครับโรคนี้คนจะไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะครับ